สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงาน NZ Chat มาอยู่กันที่พิธีเทวาภิเษกวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์กันนะครับ
จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศรอบๆภายในงานนะคะ ไปกันเลยค่ะ
กราบองค์ศาสดา ไหว้วอนโปรดจงเมตตา ให้ทุกข์ของลูกหมดไป พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ท่านทรงสอนสร้างเอาไว้ เพิ่งมีสติท่านทำอย่างไร ก็ได้อย่างนั้น 10 นิ้วประดบ ยกมือท่วมเกศา นะโมพุทธายะ พระองค์จงช่วยคุ้มภัย พระพุทธเจ้าเปิดโลกโมเปิดบารมี พุทธเปิดโชคดีให้ลูกร่ำรวย ปัดเป่าความจนให้พ้นดวงสวย ศัตรูมอดมวยสิ้นมรณา เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลอำนาจหลังไพศาล ผู้คนเมตตาเดินดงแดนไกลขอองค์ศาสดา จงช่วยค้ำจุน เสกมนต์คาถา ด้วยมนต์หลวงปู่ศิลา พระพุทธเจ้าทั้งห้า พระองค์จงช่วยคุ้มภัย พระพุทธเจ้าเปิดโลกโมเปิดบารมี พุทธเปิดโชคดีให้ลูกร่ำรวย ปัดเป่าความจนให้พ้นดวงสวย ศัตรูมอดมวยสิ้นมรณา เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลอำนาจหลังไพศาล ผู้คนเมตตาเดินดงแดนไกลขอองค์ศาสดา จงช่วยค้ำจุน